เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ดีครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาเฉลยนะครับข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์นะครับปี 2563 นะครับ ก็คือปีล่าสุดนะครับ ก็ ข้อสอบเนี่ยมันจะมีทั้งหมด40ข้อนะครับโดยข้อสอบมันจะแบ่งออกเป็น2 part นะครับ part แรกนะครับ32ข้อนะครับเป็นแบบ choice 5ตัวเลือกนะครับ ข้อละ 2.5 คะแนนนะครับ แล้วก็ ตอนที่2นะครับ มีทั้งหมด8ข้อนะครับเป็นแบบเติมคำตอบนะครับ เติมคำตอบ ข้อละ 2.5 คะแนนเหมือนกันนะครับ ข้อละ 2.5 คะแนน ทั้งคู่เนาะทั้ง part 1แล้วก็ part ที่2นะครับ ซึ่ง เวลาในการสอบนะครับมีทั้งหมด2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมง ข้อสอบนะครับมีทั้งหมด40ข้อเนาะ ก็คือ120นาที40ข้อนะครับก็คือข้อละ3นาทีนั่นเองนะครับ เรามีข้อเวลานะครับข้อละ3นาทีนะครับ ก็ ข้อละ3นาทีเนี่ยถ้าเป็นข้อ ยากๆเนี่ย เราจะทำเกินแน่นอนนะครับเพราะว่า O-NET เนี่ยมันก็มีข้อยากปนมาด้วยนะครับแต่ถ้าข้อง่ายๆเนี่ยเราทำไม่ถึง3นาทีครับอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยเราทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับบางคนที่แม่นๆหรือเก่งๆเนี่ยอาจจะทำ1นาทีหรือ2นาทีก็เสร็จแล้วเนาะ ก็ รูปแบบข้อสอบเนี่ย part แรกเนี่ย32ข้อเนาะ มันจะมีข้อที่ ง่ายเนี่ย มีข้อง่ายเยอะเลยครับ ข้อง่ายเยอะหลายข้อนะครับแล้วก็มีทั้งข้อกลางๆแล้วก็ข้อยากมีนิดหน่อยครับ ส่วน part หลังเนี่ย ก็จะมีข้อง่ายด้วยนะครับข้อง่ายบางข้อ แล้วก็มีข้อยากนะครับ ก็มีข้อยากหลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับ ก็พี่จะแนะนำอย่างนี้ครับว่าให้เราทำ choice ก่อนนะครับ ทำ choice 5ตัวเลือกเนี่ยให้เสร็จก่อนนะครับ พยายามทำให้ได้ทุกข้อนะครับ หรือว่าเหลือข้อที่ยากจริงๆไว้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย part choice เนี่ยจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ส่วน part เติมคำตอบเนี่ย ถ้าเราเหลือเวลาเยอะเราก็ทำให้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเหลือเวลาน้อยเนี่ยเราก็ ทำเติมคำตอบนะครับ เลือกทำนะครับ เลือกข้อง่ายๆมาทำก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีข้อง่ายๆปนอยู่ด้วยครับใน part เติมคำตอบเนี่ย ก็เราจะเห็นว่ามันข้อละ 2.5 คะแนนเหมือนกันเนาะเราเอาเวลาไปทุ่มกับ part ที่เป็น choice ดีกว่านะครับเพราะว่าโอกาสถูกแล้วก็มากกว่านะครับ ก็ทีนี้เรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับ จำนวนในข้อใดนะครับมีค่าเท่ากับลบ5ยกกำลัง4ส่วน5นะครับ choice 1นะครับ ลบรากที่5ของ5ยกกำลัง4นะครับ choice 2ลบรากที่4ของ5ยกกำลัง5นะครับ choice 3รากที่4ของ5ยกกำลัง5นะครับ choice 4 1ส่วน5ทั้งหมดยกกำลังลบ4ส่วน5นะครับ choice ที่5 1ส่วน5ยกกำลัง5ส่วน4นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับข้อนี้ ก่อนอื่นเนี่ย เราสังเกตนะครับว่าฐานมันเป็นลบ5ถูกไหมส่วนเลขชี้กำลังเนี่ยมันคือ4ส่วน5นะครับ เราจะไม่ชอบเลขชี้กำลังที่เป็นเศษส่วนนะครับเพราะว่า มันเอาไปคิดต่อยากเนาะเราก็เลยต้องแปลงนะครับ ให้เป็นลบ5ยกกำลัง4นะครับทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน5นะครับ เราแปลงอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่า จากนะครับเลขชี้กำลังเนี่ย มันคูณกันอย่างนี้ครับ a ยกกำลัง m นะครับทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยมันจะเท่ากับ a ยกกำลัง mn ได้เลยนะครับตัวนี้เราก็มองกลับกันครับ เรามองจากฝั่งนี้เนาะกลับมาเป็นฝั่งนี้4ส่วน5เนี่ยเรามองแยกเป็น4คูณกับ1ส่วน5ได้นะครับ แล้วก็ที่เราต้องแยกเป็นอย่างนี้เนี่ยเพื่อว่าเราจะต้องการ ทำลาย นะครับทำลายตัวที่เป็น เศษส่วนนะครับ เพราะว่าเราไม่ชอบเศษส่วนนะครับ เราชอบให้เป็นรากมากกว่านะครับมันจะดูง่ายกว่าเนาะ ซึ่งเราทำลายนะครับโดยการเราจะใช้สูตรนี้ครับ a ยกกำลัง1ส่วน n นะครับมีค่าเท่ากับรากที่ n ของ a นั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับที่เราต้องแปลงให้มันเป็น1ส่วน5เนาะเพราะเราต้องการให้มันกลายเป็นรากที่ n นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็เขียนเลยครับ ได้เป็น มันยกกำลัง1ส่วน5นะครับทั้งก้อนนี้เนี่ย ยกกำลัง1ส่วน5เนาะ เราก็ได้เป็นรากที่5นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้างในก็คือตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ก้อนนี้ยกกำลัง1ส่วน5นะครับก็ได้เป็นรากที่5ของก้อนนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นลบ5เนาะทั้งหมดยกกำลัง4นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นค่าลบนะครับยกกำลังคู่นะครับ ค่าลบยกกำลังคู่เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับค่าบวกได้เลยครับ ลบ ยกกำลังคู่เนาะ จะเท่ากับบวกนะครับ ตัวอย่างเช่นลบ2กำลัง2นะครับก็เท่ากับลบ2คูณด้วยลบ2เนาะ ลบเจอลบเนี่ยมันกลายเป็นบวกนะครับก็เลยได้เป็นบวก4นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับลบ5ยกกำลัง4เนี่ยเราแทนเป็น5ยกกำลัง4ได้เลยเนาะ ทีนี้นะครับแล้วก็มาเช็ค choice กันก่อนครับ เราจะเห็นว่า choice ที่1กับ choice 2เนี่ยผิดชัวร์ๆเลยครับไม่ต้องคิดเลยเพราะว่า มันได้เป็นค่าลบนะครับมันได้เป็นค่าลบเนาะแต่ว่าที่เราคิดมาเนี่ยมันเป็นค่าบวกนะครับ มันเป็นค่าบวกเนาะ ทำให้ choice 1กับ choice 2ผิดนะครับ ส่วน choice 3ก็ผิดเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็น ตัวนี้นะครับตัวที่เราคิดได้มันเป็น5ยกกำลัง4นะครับแล้วก็เป็นรากที่5แต่ตัวนี้เป็น5ยกกำลัง5แต่เป็นรากที่4นะครับก็ผิดเนาะ ก็เลยเหลือข้อที่4กับ5นะครับ เราจะเห็นว่าตัวฐานของเลขชี้กำลังเนี่ยมันให้มาเป็น1ส่วน5เนาะแต่ตัวที่เราคิดได้เนี่ย ฐานมันเป็น5นะครับ เราจึงต้องทำการแปลงนะครับ1ส่วน5ให้กลายเป็น5นะครับโดย เราก็ต้องคิดถึงสูตรนี้นะครับ a ยกกำลัง1ส่วน n อ๋อไม่ใช่ครับ a ยกกำลังลบ n นะครับจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง n นะครับ เรานึกถึงสูตรนี้นะครับเพราะว่า เรารู้ว่า5ยกกำลังลบ1เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ1ส่วน5ยกกำลัง1เนาะ นี่นะครับ n ครับ5ยกกำลังลบ1เท่ากับ5ยกกำลัง1นั่น1ส่วน5กำลัง1นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราก็แปลงเป็น5ยกกำลังลบ1ได้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง5ส่วน4นะครับอันนี้ช้อยที่5นะครับ ก็เราจะได้ว่าตัวนี้นะครับเท่ากับ5ยกกำลังลบ5ส่วน4นั่นเองนะครับ ส่วนช้อยที่4เนี่ยเราก็จะได้เป็น1ส่วน5นะครับมันจะเท่ากับ5ยกกำลังลบ1นั่นเองนะครับทั้งหมดยกกำลังลบ4ส่วน5เนาะ จากที่เรารู้ตอนแรกนะครับว่า เลขชี้กำลังเนี่ยมันจับคูณกันได้เนาะจากสูตรนี้เนี่ย ทีนี้เราก็กระจายครับได้เป็น5ยกกำลังลบ1คูณกับลบ4ส่วน5นะครับมันคูณกันได้4ส่วน5เนาะ ได้เท่ากับ5ยกกำลัง4ส่วน5นะครับ อันนี้คือ ช้อย5นะครับอันนี้คือช้อย5เนาะส่วนนี้คือช้อย4นะครับ ก็ทีนี้นะครับ เราก็ ตัวโจทย์ที่เราคิดได้เนี่ยมันได้ตัวนี้นะครับมันก็ยังติดรูทอยู่นะครับเพื่อให้ง่ายนะครับเราก็จะแปลงกลับเป็นเศษส่วนนะครับเพราะว่าช้อยที่เราคิดได้เนี่ย กำลังมันเป็นเศษส่วนเนาะ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรากที่5ถูกไหมครับ แสดงว่ามันคือตัวไส้ในนะครับแล้วก็ยกกำลังด้วย1ส่วนด้วยรากนะครับหมายความว่าตัวนี้เนี่ยเท่ากับ5ยกกำลัง4นะครับตัวในนั่นเองนะครับแล้วก็ เป็นรากที่5นะครับก็คือยกกำลัง1ส่วน5นั่นเองนะครับจากสูตรนี้เลยครับ a ยกกำลัง1ส่วน n นะครับเท่ากับรากที่ n ของ a เนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ รากที่5นะครับก็ต้องเป็นยกกำลัง1ส่วน5นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้ครับเลขชี้กำลังจับคูณกันครับได้5ยกกำลัง4ส่วน5นะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันตรงกับช้อยที่4นะครับเลยเราตอบช้อยที่4เป็นคำตอบของข้อนี้ได้เลยนะครับ ก็ข้อนี้หลักการที่เราต้องรู้นะครับก็คือ อย่างแรกเลยเนี่ยคือ เลขชี้กำลังนะครับเราสามารถจับคูณกันได้นะครับอย่างนี้นะครับ4กับ1ส่วน5เนี่ย เราคูณเป็น4ส่วน5ได้นะครับแล้วก็เราแยกออกมานะครับ4ส่วน5แยกเป็น4คูณกับ1ส่วน5ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ a ยกกำลัง1ส่วน n นะครับจะมีค่าเท่ากับ รากที่ n ของ a นะครับ แล้วก็ค่าลบเนี่ย ยกกำลังคู่เนี่ยจะได้เป็นค่าบวกเนาะ แล้วก็ a ยกกำลังลบ n นะครับจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรมากครับถ้าคนที่แม่น concept เนี่ยเราคิดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย